พี่วัดดูมีออร่านะคะ
จริงเหรอฮะ
เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกออกไปแล้ว
พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรกพระอาทิตย์เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็มา เราต้องพูด เดี๋ยวพระอาทิตย์ก็มา
พร้อมไหม
มา
โอเคค่ะ พี่วัดวันนี้ร่วมงาน Final Miss Grand ภูเก็ตค่ะ
ครับ ก็ดีใจนะฮะตั้งแต่จัดมิสแกรนด์มาที่นี่มีผู้เข้าประกวดเยอะสุดครับ มีประมาณ6 คนครับ
นับไม่ถ้วนเลย
ก็โอเคครับเขาเป็นแบบโมเดล all star นะฮะโมเดลนำร่องให้เราดูนิดนึงก็คือทุกคนเป็นบางคนก็ยังดำรงตำแหน่งอยู่เลยนะฮะได้ตำแหน่งประจำจังหวัดอยู่เขาก็ยอมที่จะสละตำแหน่งเพื่อจะมาท้าชนกันที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมิตินะครับผมว่ามันก็เป็นอะไรที่แบบ เปลี่ยนความซ้ำซากให้เป็นความแปลกใหม่ก็ดีใจกับคุณกบแล้วก็คุณคิมด้วยนะฮะเดี๋ยวเราจะรู้กันว่าใครจะเป็นตัวแทนภูเก็ตแต่ว่าผมว่ามันยากตรงที่ว่า ได้แล้วอะเราต้องมาดูว่าทีมภูเก็ตอะทำถึงทำจริงแค่ไหนเพราะว่าแต่ละคนต้องมีการพัฒนากันเกิดขึ้นอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้ก็เพิ่งชมว่าเอ้ยเราทำกฎชเบลไปจนประสบความสำเร็จแล้วนะจากคนหนึ่งซึ่งมาจากหนังสั้นใช่ไหมฮะแล้วก็จากคนที่แบบทุกคนยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือไม่จนในที่สุดไปไกลจนถึงรองอันดับ1 Miss Grand International แล้วก็ตอนนี้เป็นนางเอก 20-30 ล้านแล้ว แล้วที่สำคัญที่สุดคือแบบฝีมือนำพาซึ่งอนาคตเพราะฉะนั้นใครก็แล้วแต่ที่จะเป็นตัวแทนภูเก็ตในค่ำคืนนี้ต้องรักษาคุณสมบัติและฐานเสียงของภูเก็ตคนเดิมๆไว้ด้วยนั่นคือภาระอันหนักอึ้งครับ
พี่วัดคะอย่างในรอบเนี้ยค่ะ มันมีน้องนางงามคนหนึ่งเนาะที่มาจากอีกเวทีหนึ่ง
ครับผม
อันนี้มันจะมีผล ต่อคะแนนหรือการคัดเลือกยังไง
สถานการณ์มันเปลี่ยนไปผมเองเนี่ยก็ถาม PR ก็ยังไม่ได้ปลดล็อก 100% นะฮะ
เต้ยใช่ไหม
พี่เต้ยยังไม่ได้ปลดล็อกคือผมแล้วแต่พี่เต้ยนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ก็เลยให้มันบรรยากาศมันพอเอาอารมณ์อร่วยไปก่อนนะครับแล้วก็เอาจริงๆแล้วเนี่ย วนิดาเนี่ยก็มาเป็นแกรนมาก่อน นะฮะเป็นแกรนชลบุรีนะครับแล้วก็ชีวิตก็ผ่านทั้งยูนิเวิร์สและนางสาวไทยมันก็เลยคาราคาซังคาบลูกคาบดอกเอาเป็นว่าวันนี้ก็คือให้โอกาสน้องแล้วกันนะครับถ้าน้องทำถึงทำได้น้องก็สามารถเป็นได้นะครับเพราะว่าที่นี่เขาบอกแล้วว่าเขาจะนับหนึ่งใหม่นะครับก็ให้โอกาสนี้เป็นของน้องไปก่อนเพราะว่ามันก็ ยังไม่มีนโยบายเปลี่ยนแปลงอะไร 100% แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นไปไม่ได้ขออนุญาตดูเป็นกรณีไปนิดๆหน่อยๆค่อยๆผ่อนคลายกันไป ฮะสามารถชนะได้นะครับเดี๋ยวรอติดตาม
เพราะว่าแฟนนางงามหลายคนก็ดีใจกับการที่มันเหมือนได้ปลดล็อกมาถึง step
ก็คือจริงๆแล้วถ้าเกิดใครอยากมาอีกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าคุยกันแล้วรู้เรื่องก็สามารถที่จะมาบอกกล่าวกันได้แต่เราคงไม่ได้บอก 100% นะครับว่าโหจากนี้มันจะเป็นอย่างนี้จากนี้มันจะเป็นอย่างนั้นเราผ่อนปลนแล้วก็ปลดปล่อยในระดับหนึ่งเพื่อให้บรรยากาศมันดีขึ้นแล้วเราก็ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาเยอะแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยบรรยากาศตอนนี้ก็คืออารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันนะฮะเดี๋ยวจะนำไปสู่วิธีการที่ชัดเจนมากขึ้นครับ
หลายคนก็เห็นความสัมพันธ์กับบอสกับแม่ปุ้ย
ก็ <coughs> โดยปกติก็ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะฮะก็มีการ ส่งสัญญาณที่เป็นมิตรกันนะครับแล้วก็สบายอกสบายใจกันมากขึ้นผมว่าตอนนี้ตัวผมเองก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องของคนในประเทศเท่าไหร่เพราะตอนนี้ผมโฟกัสเรื่อง international เป็นหลักนะฮะเพราะยังมีหลายคดีที่เรายังเคลียร์กันไม่จบเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องคนในประเทศผมว่ามันก็มีความเป็นมิตรนะฮะต่อกันแล้วก็อย่างเว็บไซต์บางเว็บที่อาจจะแบบเคยแบบอาจจะไม่ชอบผมหรือไม่ชอบ MGI ก็อาจจะมีการกรนบนด่ากันผมก็พยายามที่จะไม่ยุ่งแล้วก็ไม่มองแล้วก็ไม่ตำหนิผมเชื่อว่าเวลาผ่านไปเรื่อยๆทุกคนก็จะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็คนที่มีเหตุมีผลมีข้อเท็จจริงมันจะเป็นคนที่อยู่ได้ในระยะยาว
กับเอกสารที่ได้ออกมากับการแจ้งความ
ครับก็ อันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันแจ้งตั้งแต่วันที่ 12 พฤศจิกายนเนื่องจากว่า ทางบริษัทเขาไม่ยอม เรื่องของการที่ฟาติมาเนี่ย ไปบอกกล่าวกับทุกคนว่าผมไปว่าเขาว่าโง่คือใช้คำว่า dumb head ซึ่งเรามี digital footprint เราโพสต์เอาไว้เรายังไม่ได้ลบเนี่ยกลับไปดูเนี่ยผมพูดว่า your damage ถ้าคุณไม่ทำกิจกรรมเนี่ยมันก็จะเป็น your damage ก็คือมันเป็นข้อบกพร่องที่ทำให้คุณแบบขาดตกบกพร่องแหว่งแหว่งว้าวๆไปเองผมพูดคำนี้ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทเขาค่อนข้างชัดเจนเขาก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งความทิ้งไว้เพื่อปกป้องสิทธิ์ตัวเองอย่าปล่อยให้ผ่านเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวอายุความเกิน3 เดือนแล้วมันจะไม่สามารถฟ้องได้เขาก็ฟ้องทิ้งนะแต่ไม่คิดว่าจะเอามาใช้ นะแล้วผมก็พยายามจะออมชอมด้วยกัน หลังประกวดก็พยายามประคับประคองบรรยากาศจับไม้จับมือเดินขึ้นเวทีนะครับแล้วไม่คอมเมนต์ไม่พาดพิงสร้างบรรยากาศให้มันดูเงียบสงบ แต่เผอิญว่าน้องกลับไปเนี่ย น้องก็แจ๋วฮะน้องก็ไปพาดพิงหลายคนไม่ใช่พาดพิงผมคนเดียวนะไปพาดพิงกรรมการที่ถอนตัวไปพาดพิงคนนู้นคนนี้เต็มไปหมดหนึ่งในนั้นก็พาดพิงผมและยังใช้คำนี้ ออกมาเล่าในรายการโทรทัศน์ว่าคำนี้มันเป็นคำที่ผมพูดกับเขา ซึ่งแบบทำให้เขาอะนะฮะมีพลังฮึดในการสู้ ซึ่งมันก็เป็นการเล่าเรื่องเท็จอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทเขาเห็นว่าไม่สมควร ก็เลยมีการโพสต์ย้อนหลังให้ว่า เรามีหลักฐานเชิงประจักษ์ว่าน้องเนี่ยเป็นคนใส่ร้ายคนอื่นนะฮะเป็นคนให้ร้ายเรา เป็นคนพูดเท็จ นะฮะ she always lie so that's why เราก็เลยต้องแบบเอาเอกสารมา statement ความจริงมันมีหนึ่งเดียวนะฮะ ความชัดเจนมันมีเพียงหนึ่งเดียวนะครับ สิ่งที่เราทำไปเรารับผิดชอบทุกอย่างเรา apologize แล้ว ถึงเรื่องการที่เราควบคุมความรู้สึกไม่ไหว เนื่องจากว่าน้องใช้วิธีการยั่วยุสารพัดอย่าง ในการต่อต้านไม่ทำงาน ในการต่อต้านไม่ร่วมกิจกรรม ในการต่อต้านในทุกเรื่อง แต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เรารับไม่ได้ ก็คือการที่น้องมาใส่ร้ายเราว่าเราพูดคำว่า dumb head แต่เราไม่ได้พูด นั่นคือเป็นสาเหตุที่ทางแผนกกฎหมายต้องเอาเรื่องนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เป็นหมิ่นประมาทครับ เป็นอาญานะครับเป็นหมิ่นประมาทตอนนี้ส่วนตัวผมเนี่ยผมปล่อยผ่าน <coughs> แต่ว่าถ้าทางบริษัทเนี่ย ในฐานะเป็นบริษัทมหาชนน่ะถ้าเขาไม่ยอมก็คือเรื่องของเขา ผมก็ต้องให้ความอะลุ่มอล่วยสำหรับเจ้าหน้าที่แผนกที่เขาดูแลเรื่องกฎหมายนะครับ ก็เขาก็ทำตามระเบียบเขากลัวว่า ถ้าผ่านไปเรื่อย ๆ แล้ว น้องยังพูดคำนี้อีก ยังใส่ร้ายซ้ำๆเนี่ย เกรงว่าเดี๋ยวอายุความมันจะขาดไป ก็เลยแสดงเจตจำนงถึงอายุความชัดเจนว่า ได้แจ้งความไปแล้วนะ เพราะฉะนั้นไม่มีคำว่าหมดอายุความแล้วนะ เพราะฉะนั้นให้หยุดซะนะก็ขอร้องให้น้องหยุดนะฮะโกหก หยุดใส่ความคนอื่น หยุดให้ร้ายซึ่งไม่เป็นความจริงกับเรา อันนี้มันมีหลักฐานชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเคารพ my voice ด้วย และเคารพเรื่องจริงนะฮะเพราะว่าคนเราเนี่ยถ้ามี voice มันต้องมี respect มีความรับผิดชอบ แล้ว voice กับ respect มันจะมีประสิทธิภาพก็ต่อเมื่อมันเป็นเรื่องจริง แต่ถ้าใส่ความคนอื่น ให้ร้ายคนอื่น พูดโกหกเพื่อทำร้ายคนอื่น มันไม่เรียก voice นะฮะมันเป็นเรียกการหมิ่นประมาท หรือการใส่ร้ายมากกว่าครับ
ถ้าเขามีการให้สัมภาษณ์อีกพี่ณวัฒน์จะดำเนินการ
ก็ที่บริษัทเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนแต่ว่าก็ได้ติดต่อ ไปทางผู้ใหญ่เขาแล้วผู้ใหญ่เขาก็ติดต่อกลับมานะฮะ ผมก็บอกว่าก็มีวิธีเดียวก็คือต้องบอกให้เขาหยุดพูด เพราะว่าการพูดในสิ่งที่มันไม่จริง มันก็คือสิ่งที่ทำให้ตัวเขาเสียหาย ตัวผมอะไม่เป็นไรมันผ่านไปแล้ว มันก็เหมือนเดิมแหละ เหมือนการขุดคุยเรื่องปลอมขึ้นมาเล่าใหม่อะมันก็เหมือนการกลับไปสู่จุดเดิมว่าทำให้คนกลับมา ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่พอพูดปั๊บเนี่ยกระแสเหมือนจะเกิดอีกครั้งหนึ่งแต่คนก็ไปตามหาความจริงมา เยอะแยะเต็มไปหมดเลยว่าเออคุณณวัฒน์ไม่ได้พูดคำว่า dumb head นะ I never said dumb head even one word I said you are damaged. You can check all my footprint, digital footprint. มันก็เลยกลายเป็นเรื่องเข้าถึงหลักการหลักฐานข้อเท็จจริง ว่าเราไม่เคยพูดเราถูกเขาใส่ร้าย